นะครับ ผู้ชายตัวดำๆคนนี้แหละครับ ผมที่เคยครั้งหนึ่ง เคยเป็นเศษเดนของสังคมนะ สบายดีเจ้ามาพอกับบ่าวห้างอีกเช่นเคยนะครับ ฝั่งขวามือของผมก็เป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมถ้าข้ามสะพานตัวนี้ไปก็จะเป็นบ้านประธานฮ่างนะครับ เป็นเขตนครพนมนะครับ นี่วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ประธานฮ่าง มารอ รับรถ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จะบริจาค หินกับทรายนะครับ ให้กับทางโรงเรียนนะครับ ผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้วว่าทางโรงเรียนต้องการกำแพงเนาะกับ FC ประธานฮ่างแล้วก็ลูกเพจนี่แหละทั้งหลายก็ช่วยกันบริจาคนะครับ เชื่อว่าคนไทยมีน้ำใจบริจาคร่วมกันมาได้เงินทั้งหมดประมาณแสนกว่าบาทนะครับ110,000นะครับที่จำไม่ผิดเนาะแต่เนื่องด้วยกำแพงนี้ต้องใช้งบถามช่างแล้วน่าจะอยู่ประมาณ300,000แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะทำทีละน้อยไปเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องมารอรับรถเนาะนี่แหละครับ ผมก็สร้างเพจมาสร้าง YouTube อะไรมานี่ก็เพื่อนี่แหละครับ ผมเมื่อตัวเอง มีชื่อเสียงมีช่องทาง ติดต่อโปรโมทก็อยากให้เกิดประโยชน์บ้างนะครับ ผู้ชายตัวดำๆคนนี้แหละครับ ผมที่เคยครั้งหนึ่งเคยเป็นเศษเดนของสังคมนะครับ ผมเคยเป็น ส่วนเกินของสังคม เคยทำผิดต่อสังคมวันนี้ในเมื่อมีโอกาสแล้วนะครับ เรามีสื่อออนไลน์อยู่ในมือ ก็อยากใช้สื่อออนไลน์ให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมก็อยากทำอะไรคืนแก่สังคมบ้างนะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ บางคนคนใกล้ตัวผมไอ้ตามยังไม่กดไลค์ก็มีนะครับ ไม่เคยกดไลค์กด
ว่าไป
ไม่เคยกดไลค์กดแชร์ก็มีนะครับแต่ว่าผมก็ทำไม่เห็นว่าผมก็ทำผมไม่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปไปไม่ได้หวังเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเองมากเกินไปหรอกครับ
ครับผม
ส่วนหนึ่งก็อยากช่วยสังคมบ้าง
อืม ใช่
การที่จะกดไลค์กดแชร์ให้ผมหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนี่ยมันไม่เสียหายหรอกครับ มันไม่ทำให้คุณเสียฟอร์มหรอกครับ
ครับ
จงอย่าอิจฉาแต่จงช่วยสนับสนุนนะครับ ผมไม่ได้ กอบโกยหมื่นล้านพันล้านนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังรับจ้างก็ยังทำทุกอย่างนะครับทำไร่ทำสวนทำนา
ใช่
นะครับ ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งนะครับ ที่ช่วยกันบริจาคเข้ามาครับ ทำไมถึงทำล่าช้าจังนะครับ ก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือทางคุณครูเนาะคณะอาจารย์กรรมการหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ ประชุมกันแล้วว่า ให้สร้างกำแพงในช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมนะครับเพราะว่ามันจะมีการรื้อถอนกำแพงเก่าที่มันทรุดโทรมอาจจะมีใช้เครื่องจักรเสียงดังนะครับ
อ๋อ
จะเป็นการรบกวนนักเรียนนะครับ ดังนี้ช่วงนี้ จะปิดเทอมแล้ว เราก็จะเริ่มดำเนินการแล้วผมก็จะอัปเดตให้FC ที่ช่วยสมทบทุนมานะครับ ได้เห็นว่าเราทำจริงพูดจริงทำจริงนะครับ ผมก็รอนะครับ รอรับรถก่อนเอากรวดนะครับ หินทรายไปส่งนะครับ ผมและผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจและคอยกดไลค์กดแชร์ให้ประธานฮ่างนะครับ ผมไม่เสียหายหรอกครับ ผมก็ ซึ้งใจครับผมเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนที่มีใจเมตตาอยู่นะส่วนใครที่ไม่ได้บริจาคสมทบทุนช่วยก็ไม่เป็นไรครับผมขอแค่ท่านดูคลิปประธานฮ่างทุกครั้งและมีความสุขก็ถือว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งใน การทำบุญครั้งนี้ครับผมรอดูนะครับรถกำลังจะมาครับผม ครับผมตอนนี้ก็นี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าสนับสนุนบริจาคกรวดทรายนะครับ CRO ของเรานะครับผมหินทรายสวยนะครับ นี่นะครับ ราคาหินก็แพงอยู่นะครับช่วงนี้แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านก็บริจาคมานะครับ อันนี้น้องตุ้มเนาะ ตีเล็กพาโซยขับเองเลยนะครับผม นี่ทีมงานสาย TikTok นะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่เพื่อหมู่บ้านของเราพี่น้องเว้ย รออีกหนึ่งคันนี่
นี่มาละ
10 ล้อเลยครับ
10 ล้อ
ล้อมาเลย
ทรายใช่ไหมท่าน
อันนี้ทรายนะครับอันนี้หินนะครับ ก็หลายตังค์อยู่นะแต่ผู้ใหญ่ท่านก็อยากทำบุญเนาะ
ได้ข่าวว่า เดี๋ยว เขาบอกว่าจะทำให้จนเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่จะช่วยจนเสร็จเลยนะครับ
อ๋อจะช่วยจนเสร็จเนาะ
ก็เสียโอนะครับ
ดูทรายครับท่าน
หินทรายบ้านแพงนะครับ
โอ้
ไป
หินทราย ไป
เอาเดี๋ยวเอาไปส่งโรงเรียนนะครับเอาไปลงที่โรงเรียน
ไปพี่น้องเบิ่งกันครับ อัปเดตให้พี่น้องได้ดูเนาะ
ครับเราจะเริ่มก่อสร้างช่วง
เออ
ปิดเทอมเนาะนี่นะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างน้อยผมก็เคยเรียนที่โรงเรียนนี้เนาะก็อยากทำอะไรเพื่อโรงเรียนบ้านเกิดตัวเองบ้างนะครับ
ใช่
บางทีมันก็เล็กๆน้อยๆก็คนละไม้คนละมือช่วยกันไปนะครับผม ก็ดีใจกับน้องๆนักเรียนด้วยนะครับผมจะได้กำแพงใหม่เลยเนาะก็มาอัปเดตให้ FC ประธานฮ่างนะครับได้เห็นว่าเราทำจริงนะครับพูดจริงทำจริงนะครับก็ขอบุญกุศลใดที่ผมพึงมีพึงปฏิบัติในการทำในครั้งนี้ก็ขอมอบให้กับคืนสู่ FC ของผมได้เป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ